อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันใน Anime Defender เหมือนเดิมนะครับผมอยู่ในเกม Roblox นั่นแหละนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไป solo raid ใหม่กันนะครับ raid สองนะครับที่สำคัญนะครับใน raid นี้เนี่ยมันมีมอนแอร์ด้วยนะครับผมก็คือมอนที่มันบินน่ะนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวที่โจมตีนะครับมอนบินเนี่ยบอกเลยว่า งานเข้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตากันก่อนเลยนะครับของนะครับมีให้แลกอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงแท่นแต่ว่าของที่จะให้แลกเนี่ยมันจะขึ้นมาเฉพาะตอนที่ raid มันเปิดเท่านั้นนะครับผมก็ใครคิดว่าอะไรสำคัญก็แลกสิ่งนั้นไปนะครับผม เออเอาที่เราชอบนะครับแต่ผมแนะนำก็เนี่ยโซ่กับลูกเต๋านะครับส่วนใหญ่จะหายากนะครับส่วนใหญ่จะมีแค่ใน challenge นะครับหรือว่าอยู่ในหอคอยนะครับก็นั่นแหละคุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะเอาอะไรนะครับผมแล้วก็มีตัวใหม่นะครับผมนี่นะครับเป็นตัวนี้ นะครับไม่รู้ว่าเป็นดาบพิฆาตอสูรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่รู้ว่า Anime เรื่องไหนแต่เห็นเขาว่าเป็นทันจิโร่ผมก็ยังไม่รู้ว่ายังไงจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยใน raid เวลาเราลงเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะ drop เป็นตัวละครด้วยนะครับเพราะว่าเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ตอนเนี้ยมันจะมีเม็ดเม็ดเนี่ยถ้าเป็นอันเก่าของเราก็จะได้หมีใช่ไหมครับอันใหม่ก็จะได้เป็นเนี่ยไอตัวดาบทันจิโร่เนี่ยมั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัว secret ลงนะครับผมที่หลักๆเลยนะครับเออมันต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับมอนนะครับผมหรือว่าตัวละครของเราเนี่ยมันจะมีจำกัดอยู่นะครับผมอย่างเช่นนัตสึเห็นไหมครับที่มันจะเขียนไฮบริดเนี่ยไฮบริดเนี่ยมันหมายความว่าเป็นตัวละครที่วางบนพื้นนะครับผมแล้วมันจะสามารถยิงได้ทั้งบนบกแล้วก็บนอากาศนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยเป็นมอนที่มันเขียนว่า เป็นตัวละครที่มันเขียนว่า ground เนี่ยนะครับก็คือจะยิงได้แค่บนพื้นอย่างเดียวนะครับก็คือบนอากาศนี่คือหมดสิทธิ์เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีแต่มอนประเภทเออมีแต่ตัวประเภทนี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถโจมตีมอนที่มันบินมาได้นะครับเพราะว่า raid ใหม่เนี่ยนะครับมันมีมอนบินมาด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งครับก็คือจะเป็นฮิลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ที่มันเขียน H I L L อะครับเออเป็นตัวที่วางข้างบนอย่างเดียวนะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นตัววางบนอย่างเดียวนะครับก่อนนะผมมีวะนี่อ๋อนี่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 ก็คือตัวนี้เนี่ยจะต้องวางข้างบนนะครับก็หมายความว่าวางบนรถวางบนสิ่งก่อสร้างอะนะครับผมแล้วมันก็สามารถยิงได้ทั้งบนบกแล้วก็บนอากาศเหมือนกันแต่ว่าขีดจำกัดของมันอยู่ที่การวางเท่านั้นนะครับผมก็ถ้าเราวางบนพื้นปกติเราจะวางไม่ได้เพราะว่าเราต้องวางให้มันลอยเท่านั้นนะครับวางอยู่บนสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับผมแค่นั้นแหละนี่คือความต่างนะครับก็เดี๋ยวผมไปลงให้ดูแล้วกันนะครับ raid สองนี่บอกเลยว่าลงง่ายลงแล้วติดใจครับผม raid หนึ่งนี่ มันเสียเวลามากไปนะครับ แล้วก็มันต้อง คือเอาง่ายๆว่าลง raid สองเนี่ยแม่งหมูกว่าอีกครับเออแต่หลายๆคนก็บอกว่ามันยากกว่าอ่ะเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับผม ไปเลย go โอเคนะครับ เราก็เข้าดันไปเลยนะครับ ตามปกติ อันนี้เนี่ยผมก็เอาลูกๆผมมาด้วย อย่างที่ผมบอกนะ บอกแล้วว่าเวลาลง raid อย่างน้อยต้องลงสักสี่ถึงหกคนนะครับผม จริงๆอยากจะเอาสักหกจอด้วยซ้ำนะครับผม เล่นคนเดียวครับผม ไป อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราเอามายิ่งแบบสี่สี่ตัวอย่างเงี้ย เราก็ได้แบบของอ่ะสี่แรงอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ เออ สมมติว่าปกติคุณได้สาม คุณลงมาสี่ คุณก็ได้สามสี่สิบสอง คุณได้สิบสองอ่ะ รอบละสิบสองชิ้นอ่ะ คุณก็คิดเอาแล้วกันง่ายๆนะครับ อ่ะ ผมจะอธิบายไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ speed คลิปไปนะครับ จะได้แบบว่าเร็วๆหน่อยนะครับ ก็ลงมาถึงเนี่ย คุณก็วางตัวเงินก่อนเลยนะครับ วางตัวเงินเสร็จพอมอนวิ่งมาเนี่ยนะครับ ประมาณสัก wave สามเนี่ย คุณก็ลงไปแล้วนะครับ ผมจะลงนักสือเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยยิงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อัปเกรดนักสือไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถใช้นักสือตัวเดียวจบได้เลยนะครับ เออนักสือกับตัวเงินนะครับ ผมก็จบได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ผมลงให้ดูเนี่ย หลายๆคนก็จะได้ลงได้ด้วยนะครับ เป็นไกด์นะครับผม <coughs> ทยอยอัพไปครับ ทยอยอัพตัวเงินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัววางเงินเราอ่ะ ตัวบนที่มี buff อะครับ อย่าลืมติ๊กข้างบนนะครับ มันสามารถให้มัน auto buff ได้นะครับผม บางคนไม่ได้ติ๊กจะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ใช้นะครับผม ถ้าใครไม่ติ๊กมันมันจะไม่ใช้นะ เออ เท่ากับว่าคุณต้องกดมือเองนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่กดเนี่ย มันก็ไม่เพิ่มอะไรนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมวาง ผมวาง queen มาอีกตัวนึงนะ เออ วางไปงั้นแหละนะครับผม <laughs> วาง queen ไปครับ แล้วก็ queen เนี่ย จริงๆมันก็มีขีดจำกัดในการเล่นอยู่เหมือนกันนะครับผม จริงๆแล้วมันต้องพยายามอัพให้มันได้สัก เอ่อ skill หมู่รอบที่สองอ่ะ จะ จะดีนะครับ เออ ไอ skill อันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมันยิงเป็นแนวตรงครับผม แต่ว่าถ้าเป็นอีกขั้นหนึ่งเนี่ย ที่เป็น skill ดาบปักอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แจ่มมากนะครับผม แต่อย่างที่บอกครับว่าเราไม่ใช่ damage ล้นหลามเหมือนตัว secret อยู่แล้ว secret ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็น Almighty เนี่ย แม่งเป็นแสนกว่าหมดเลยนะครับ damage อะ แสนกว่าสองแสนอะ อืม แต่ว่าเรามีแค่นี้ก็อย่างที่ผมบอกว่า key หลักอะคือนัตสึครับ คุณมีนัตสึนี่คุณไปได้หมดแล้วอะ ดังนั้นน่ะสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าไม่เติมหรือว่าเติมน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าให้คุณไปเอานัตสึมาไว้เล่นครับ เออ ตอนนี้ต่อให้มันไม่จำเป็นต้องมี Almighty อ่ะ มันก็ผ่านนะครับ เออ raid นู้นก็ด้วยนะครับ ใช้นัตสึผ่านได้ครับ ลงสี่ตัว แต่ถ้าเป็น Almighty เมื่อไหร่มันจะเหลือตัวเดียวนะ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวคูณสี่อะง่ายๆ ข้อดีของ Almighty ก็มีคนถามอยู่เหมือนกันนะ คือข้อดีของมันเนี่ย คือมันสามารถสร้างตัวเดียวใช่ไหม แล้วมันก็ประหยัดงบ คือประหยัดงบในการในการกดอัปเกรดมันอะเออ เพราะว่าปกติเราต้องอัพสี่ตัวมันก็เหนื่อยนะ เออ แต่แต่ว่าพอเราเหลืออัพตัวเดียวมันก็เอาเงินไปเหลืออัพอย่างอื่นเล่นได้นะครับผม อย่างอันนี้เนี่ยผมก็เล่นอยู่แค่นัตสึกับชา เอาจริงๆนะ ถ้านับเป็นตัวหลักของผมเลยอะ มีแค่นัตสึกับชาสองตัวเอง ผมค่อยๆหาตัวไปเรื่อยๆนะ ดูดีที่เหลือก็เน่าๆกากๆกันนะว่าว่าบอนะไอตัวเลเวลยี่สิบห้าเนี่ยผมก็ใส่มาเป็นงั้นอะเต็มๆไปงั้นอะไอปู่ก็ไม่ได้ Almighty นะ ปู่ธรรมดา เออ แต่อยากจะบอกว่าหลังจากคลิปนี้พอผมไปเดินตลาดเว้ย ผมเจอปู่ Almighty แม่งแสนแสนแสนเดียวอ่ะ เออแสนต้นๆอ่ะแสนสองอ่ะผมรีบดึงเลย เออ แต่ว่าตอนในคลิปที่ผมลงนี่ปู่ยังไม่ได้ Almighty นะครับ <coughs> ตัว key หลักเลยอ่ะคือนัตสึครับนัตสึไฮบริดนะครับ มันยิงได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็มันจะจบบอสตัวท้ายได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไม่มั่นใจในในตัวเองอ่ะ คุณก็พยายามลงหลายตัวมาก็ได้นะครับ เอออย่างในคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมลงปู่ก็ได้ เดี๋ยวผมลงปู่ด้วยก็ได้นะครับ ลงชาด้วยก็ได้นะครับ ลงปู่ด้วยก็ได้ ชาเนี่ยเห็นไหมผมไว้ที่ skill ขั้นสองเองนะ ผมก็เอามันยิงๆไปงั้นแหละนะครับผม แต่จริงๆแล้วนั่นน่ะ damage หลักๆเลยจริงๆมันอยู่ที่นัตสึครับ นัตสึปาบอลทีนึงก็หายหมดแล้วนะครับ เห็นปะเออพยายามอัพไปเรื่อยๆ แล้วก็คุณเห็นไหมว่าผมจะเหลือไว้ขั้นหนึ่งไอ้ขั้นหนึ่งหมื่นหนึ่งเออคือความเป็นจริงแล้วอ่ะหลายๆคนชอบแบบว่ารีบกดอัพไป จริงๆอ่ะมันยังไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ เออมันเพิ่ม damage ขึ้นไปก็จริงแต่ว่ารูปร่างหรือลักษณะการใช้อ่ะ skill อ่ะมันไม่ได้พัฒนาแล้วนะครับ แต่ว่า damage อ่ะมันเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ damage อ่ะให้คุณอัพ เป็นเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะอัพอ่ะคุณลองสังเกตดีๆก่อน เพราะว่าบางครั้งอะ damage มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรถูกป่ะ เออมันเป็นที่แบบว่าลักษณะการใช้ skill มากกว่า นัตสึนี่มันเป็นตัวที่ครบเครื่องเลยนะ มันมีทั้ง burn burn ไฟโจมตีมันติดไฟตลอดอะเห็นป่ะทุกท่า เออแล้วที่สำคัญแม่งทั้งบนบกทั้งโอ้โหทั้งบนบกทั้งบนอากาศโดนหมดอ่ะ นี่ผมเล่นแบบผมอัพไปดูแบบเหมือนจับมือทำเลยนะเนี่ย นี่คือดักทางเข้าเลยนะ บอกเลยสิบห้าทีจบนะครับผมแล้วก็เล่นง่ายด้วย เอาจริงนะสร้างแค่ขั้นต้นแล้วก็ไปเดินเล่นได้แล้วเนี่ย จริงอ่ะ พอเรากดถึงนัตสึขั้นสุดอะแม่งยังอยู่ wave แค่แบบกลางๆอยู่เลยครับสิบต้นๆเอง แค่นี้เราก็ปล่อยมือได้แล้ว เออ หรือนี่เอาให้ดีนะจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวแบบพวกตัว slow อ่ะ ก็ดีนะ คุณก็วางหน้าทางเข้าอ่ะ เออ ให้มัน slow อย่าลืมนะครับว่าตัว buff อ่ะ มันต้องกด auto นะ ไม่งั้นมันไม่ buff นะครับผม แล้วก็ตัว Secret Almighty นะ ตอนนี้ราคามันก็ลงมานะ ลงมาเหลือ เจ็ดแปดแสนแล้วอะ เออ แต่ว่า ผมมองว่ามันก็นะ เราเล่นตัวพวกนี้ดีกว่าครับ อย่างเนี้ย นักสืบอย่างเงี้ย ตัวสามแสนอย่างเงี้ย สองสามแสนนะ เออ Almighty อย่างเนี้ย ไอชาแฮอินเนี่ย ตัวละแสนกว่า Almighty คุณเห็นแล้วเนี่ย คุณหยิบมาเล่นได้นะครับ เออ อีกตัวหนึ่งนะ ถ้าผมพูดแบบตัวน่าเล่นน่าเล่นนะ จริงๆ จริงๆหมีเนี่ย ตอนนี้ก็น่าเล่นนะครับ หมีที่อยู่ใน หมีที่อยู่ในหอคอยอ่ะ เออ ไอหมีที่อยู่เลทชั้นหนึ่งอ่ะ อันนั้นก็น่าเล่นนะ เพราะว่า skill เนี่ยมันเป็นแบบการโจมตีแบบ spam skill อ่ะ เออ ค่อนข้างดีเลย ค่อนข้างดี แล้วแบบวงกว้างมากด้วย เท่าที่เห็นผม ผมเห็นเขา buff ตัวหมีเข้ามาแล้วให้เก่งขึ้นอ่ะ อืม ไม่แน่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอถูกๆ หรือว่า แต่ส่วนใหญ่ผมน่าจะรอแบบเจอถูกๆ หรืออะไรอย่างงี้มากกว่า ผมก็ดึงเลย ส่วนใหญ่ผมจะไม่เน้นทำนะ ผมบอกตรงผมลองทำดูแล้ว ไอ้เหี้ยมันดวงมันแบบเหมือนคนบาปอ่ะ ไม่ติดอ่ะ มันทำติดยากมาก ผมเป็นไรก็ไม่รู้นะครับ เออ แต่เดี๋ยวไม่แน่เนี่ย ไอ้โกโจนี่ เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวดูอาจจะมีคลิปสุ่มนะ เดี๋ยวลองดูก่อน จะเอางบเท่าไหร่ดีวะ <laughs> งบเท่าไหร่จะออกวะ กลัวจะไม่ออกอะเดเดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ผมวาง ผมวางกราฟไปด้วยนะ วางกราฟไปอีกตัวหนึ่งนะครับผม เงินมันเหลือ ไม่รู้จะอัพอะไรนะครับ คือจริงๆก็ไม่ต้องอัพก็ได้ มันปล่อยหนังสือไว้อย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็ลงลงไว้อะ เพราะว่าเงินมันเหลือไม่รู้จะทำอะไรครับ เออ เผลอๆเนี่ยอาจจะลงเอา werewolf ลงไปเห่าด้วยนะ ไปเลเวลยี่สิบห้านะ ไม่มีตัวจะใส่แล้วจริงๆครับ ผมก็เลยหยิบหยิบใส่เข้ามานะ จริงๆอ่ะ เอาง่ายนะ ตอนเนี้ยเนี่ย สองตัวขวาผมเนี่ย ไอตัวที่ห้า ตัวที่หกเนี่ย ตัวไร้ประโยชน์เลยครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องมี แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าว่าจะไปเอาตัวไอซีนอนมาเนี่ย นอน ชินอน ชินอนอะไรของเขาเนี่ย ไอตัวธนูเนี่ย ชื่ออะไรนะ ภาษาไทยชื่อพลแม่นปืนนะวะ <laughs> แต่แม่งถือธนูเฉย นี่ก็ใกล้จบแล้วครับ ตอนนี้อยู่เวฟยี่สิบสามแล้วนะ ก็บอกแล้วว่าไม่มีทางหลุดไปไหนแน่นอน เนี่ยผมเอาตัวเด็กมายืนให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง ที่บอกครับ เรามาลงโซโล่คนเดียวรับของสี่แรง คุณก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ง่ายๆ เหมือนคุณไปทำงานคนเดียวอะ แล้วคุณรับเงินสำหรับสี่คนอะ นั่นแหละ มันก็เป็นข้อดีตรงนี้นะ สำหรับใครที่ทำได้ก็ทำซะครับ มันไม่ได้ยากเลย ส่วนคนที่กำลังเล่นน่ะหรือว่าเพิ่งเล่นนะครับแล้วยังไม่มีตัวเนี่ยคุณไปควานหานัตสึมาให้ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณมีนัตสึ Almighty เมื่อไหร่นะครับก็ชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีเลยครับ หรือต่อให้คุณไม่มี Almighty ก็เถอะนะครับมันก็สามารถลงแบบสี่ตัวได้แต่แค่คุณก็ต้องบริหารการเงินให้มันเป็นหน่อยนะครับเวลาลงอ่ะ เออเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลงสะดุดลงขัดลงแบบว่าผิดอ่ะนะครับมันก็อาจจะอัพไปแบบไม่ได้ damage เออขนาดนั้น ดังนั้นก็การอัพอ่ะมันก็มีผลนะการวางเงินก่อน อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่างตัวเงินน่ะถ้าเกิดว่ามันไป wave ยี่สิบห้าแล้วผมจะบอกให้ว่ามันไร้ประโยชน์แล้วนะครับจริงๆเราขายทิ้งก็ได้นะครับ เออไอไอบูมาพวกนี้นะครับ ไอสามตัวเนี่ยสามนอเนี่ยถ้ามัน wave ยี่สิบห้าแล้วเมื่อไหร่แล้วแล้วคุณรู้สึกว่ามันขาดเงินน่ะคุณขายมันทิ้งเลยเพราะว่ามันไม่ได้เงินอีกแล้วครับ นั่นสื่อปลาทีทีเลยครับ เกิดดอทดูแบบ หนังคนละม้วน ขายทิ้งครับแล้วก็อัพอัพแม่งซะเลยครับผม ลองสังเกตดูดีๆนะครับตัวอื่นเนี่ยที่ยิงนี่ยิงไม่ค่อยเข้ากันเลยนะ เออมีนักสือที่ที่ปลาเข้า เจะปู่กระโดดนี่รู้สึกเหมือนแมงวีอ่ะ อ้าว ปักเรียบร้อยจบแล้วนะครับแต่อันเนี้ยนะครับจริงๆแล้วคือได้ของนะ เออได้ของเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็ทำเป็นวิ่งสำรวจไปงั้นแหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีลงเลทสองนะครับก็ไปลองกันดูนะครับโอกาสในการ drop ตัวเนี่ยเห็นว่าเขียนอยู่เนี่ย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็หินสามสิบก้อนจริงหินมีโอกาสได้มากกว่านั้นนะผมเคยได้ถึงสี่สิบห้าเลยนะเออสี่สิบห้า ห้าสิบประมาณนี้นะครับผม ก็มีใครเคยได้มากกว่าห้าสิบไหมครับเพราะว่าถ้าผมตามที่ผมคิดนะ มันต้องคูณสองอ่ะอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันโชว์สามสิบมันต้องได้ถึงหกสิบอ่ะแต่ว่าผมยังไม่เคยได้นะหกสิบได้แค่แบบสี่สิบห้า ห้าสิบ โอเคนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเลือกเอาครับว่าคุณจะเอา นักดาบทันจิโร่นี่หรือว่าคุณจะเอาไอ้นู่นนะครับไอหมี ก็เลือกเอาครับก็เก่งๆทั้งคู่แหละนะครับเอาจริงๆเอามาใช้ได้นะผมบอกเลย ผมเองก็พยายามเดินหาอยู่นะ Almighty เนี่ย Almighty แต่ต้องเป็นในนั้นด้วยนะต้องเป็น shiny นะผมจะเอา เออแต่ว่าผมก็เล็งๆอยู่ไม่รู้ดูราคาด้วยหลายๆอย่างนะครับถ้าเกิดว่าใครมียังไงก็ลองทักมาได้นะชีนอนด้วยนะครับชีนอน Almighty นะครับไอซีนอนน่ะซีนอน Almighty อ่ะแล้วก็หมี Almighty เนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องเป็น shiny เนี่ยนะใครมีก็ลองทักมาดูครับราคาเสนอมา ว่ากัน นะครับยังไงวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ